สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว วิธีผ่อนหนักเป็นเบา ปีชง 2566 ปีระกา ปีเถาะ ปีมะเมีย และปีชวด คลิปนี้นะคะจะเป็นการเจาะลึกปีชง 4 ปีนักษัตรพร้อมวิธีแก้ค่ะ เรียกได้ว่าพอเข้าสู่ปีกระต่ายนะคะ จะมีถึงคนเกิด 4 ปีนักษัตรนี้ที่ต้องเตรียมระวังตัวกันเอาไว้ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีทางแก้ค่ะ มาร่วมรับชมกันได้ในคลิปนี้เลยนะคะ มาถึงปีชงปีแรกประจำปี 2566 ก็คือท่านที่เกิดในปีระกาค่ะต้องบอกว่าเป็นปีชงก็ต้องระมัดระวัง จะเป็นปีที่อาจจะต้องมีเรื่องของการเสียเงินเสียทอง อาจจะไม่สบาย หรือว่าอาจจะต้องซ่อมแซมโน่นซ่อมแซมนี่ เลือดตกยางออกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ วิธีแนะนำก็คือควรจะไปไหว้เทพเจ้าไท้สวยเอี๊ยะ เข้าไปบอกปีชงเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวจะมีวิธีแก้ให้อย่างเสร็จสรรพเลย ซึ่งรวมถึงท่านที่เกิดปีเถาะ ปีมะเมีย ปีชวดด้วยนะคะ นอกจากไปไหว้เทพเจ้าไท้สวยเอี๊ยะ นอกจากบริจาคโลหิต ปีระกายังไม่ควรที่จะทานไก่ เพราะว่านอกจากมันชงแล้ว การที่ทานไก่ก็คือทานนักษัตรของตัวเอง ควรจะงดเว้น แล้วดวงชะตาของท่านจะดีมากๆเลยนะคะ คนเกิดปีระกาโดยมากเป็นคนที่ตั้งหลักได้เร็วกว่าเพื่อนพ้อง คนปีระกาอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้ ต้องไปโน่นไปนี่ หาเงินเก่ง แต่ยังต้องระวังว่าอย่าไปทำตัวเด่นเกินหน้าคนอื่นเขา ร่ำรวยอะไร ซื้ออะไรแพงๆมาก็อย่าไปอวดคนอื่น เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องถูกหมั่นไส้ หรือถูกคนแจ้งสรรพากรมาเก็บภาษี เรื่องนี้ต้องระมัดระวังเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคนเกิดปีระกามันอาจจะสะดุดได้ในปี 2566 แค่นิดเดียวเท่านั้น นอกจากนั้นดวงชะตาจะเจริญก้าวหน้า แต่ต้องรู้จักประมาณตัวเอง ไม่ว่าจะคิดอ่านทำการอะไรก็ตามต้องทำอย่างรอบคอบ และก็ต้องระวังคนพูดจาให้ร้ายด้วยค่ะ ไม่ว่าจะความหวังในเรื่องของงานเรื่องรถสิ่งต่างๆที่คาดหวังในปี 2566 นี้ จะเป็นช่วงที่มีอุปสรรค อาจจะยังไม่สมหวัง อาจจะต้องอดทนรอคอยนิดหนึ่งนะคะ ส่วนเรื่องราวความรักต้องใช้ความอดทนให้มากๆ จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเยอะ ด้วยเรื่องของความไม่เข้าใจ เรื่องการไม่มีเวลา บางคนเจอเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้า ตรงนี้ก็ต้องระวังค่ะ สำหรับใครที่อยากแต่งงานขอให้อดทนรอเวลาสักนิดนึง อย่าแต่งในช่วงปีชงแล้วจะสมหวังในที่สุด สภาวะครอบครัวในปี 2566 ถึงแม้มันจะเป็นปีชง แต่มันก็ไปได้ดี อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวก็ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ ในปี 2566 มันจะเป็นลักษณะเงินหมุน ได้มามากก็จ่ายออกไปมาก จะพบกับอุปสรรคปัญหา เพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนรอคอยด้วยนะคะ ในปี 2566 นี้อาการเจ็บป่วยหรือโรคภัยที่เป็นอยู่ มันอาจจะเป็นหายหายมาแบบเรื้อรังเล็กน้อย ต้องใช้ความพยายามในการรักษาให้หายขาด โรคที่ต้องระวังเลยก็คือ ระบบย่อยอาหาร และอาการบาดเจ็บทางกล้ามเนื้อ กระดูก อาการเจ็บทางประสาท ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ ใครที่คุณรอคอยจะยังไม่มาตามนัด มักจะเจอโรคเลื่อน คนหายนั้นจะกลับมาหาคุณในไม่ช้า หรืออาจจะแจ้งแหล่งที่อยู่ให้คุณได้ทราบ หลังจากที่หายไปสักระยะแล้ว ในปี 2566 อาจเกิดอุปสรรคในเรื่องของการเดินทาง ขอให้รอคอยอีกสักหน่อยนะคะ หากมีความขัดแย้งหรือมีคดีความอยู่ ช่วงนี้ต้องเลือกใช้วิธีการประนีประนอม จะเป็นผลดีที่สุดค่ะ การงานอาจจะยังต้องรอคอยต่อไป แต่มีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้น ถ้าเริ่มกิจการใหม่ยังไม่ควรทำในปีนี้ เพราะเป็นปีชง ต้องอดทนรอคอยสักเล็กน้อยนะคะ สรุปก็คือสำหรับใครที่เกิดในปีระกาขอให้อยู่นิ่งๆ อย่าปรับเปลี่ยน อย่าทำอะไรใหม่ๆ เพราะมันเป็นจังหวะปีชง ต้องรอคอยโอกาส เพราะฉะนั้นปี 66 ควรสงบเสงี่ยม รู้จักประมาณตน อย่าไปทำตัวเวอร์ อย่าไปทำตัวรวย อย่าไปลงทุนอะไรมากๆ แล้วชีวิตจะมีความสุขค่ะ มาถึงปีชงปีถัดไปคือท่านที่เกิดปีเถาะนะคะ เรียกได้ว่าเป็นปีชงร่วม ถือว่าเป็นปีชงร่วมมันก็จะเป็นเหมือนกับช่วงกึ่งๆกลางๆ คือมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายเกิดขึ้นค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวร้ายนะคะ มันจะมาจากเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นำพามาให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วย หรือว่าตัวคุณเองก็อาจจะมีปัญหาน้อยอกน้อยใจผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นในลักษณะนี้ คนในครอบครัวหรือตัวคุณเองก็ต้องระมัดระวังจะถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือบางครั้งอาจจะต้องมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้ง ถึงขั้นขึ้นโรงพักหรือขึ้นศาลได้เลยค่ะ คนเกิดปีเถาะมักจะเจอคนที่ปากไม่ค่อยดีเยอะ ตั้งใจทำดีให้เขา แต่เขาก็มองในด้านไม่ดี ให้ไปทำบุญด้วยของรีไซเคิล นำไปถวายวัดวาอาราม หรือเอาไปให้บุพการี เมื่อทำแล้วจะได้รับข่าวดี มีโอกาสได้บ้านใหม่ รถใหม่ ที่ดิน สิ่งใหม่ๆจะเข้ามาในชีวิตอย่างชัดเจนค่ะ การเงินจะพบกับความสว่างไสวเพิ่มขึ้น ทำให้ดวงชะตาเข้มแข็งเลยนะคะ การติดต่อเรื่องการเงินการทองหรือว่ากู้ธนาคาร อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการกู้ยืม อาจจะได้รับการปฏิเสธในครั้งแรกๆ แต่เมื่อมีความพยายามครั้งที่2 ครั้งที่3 จะได้รับข่าวดี การไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงญาติมิตร ก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างชัดเจนค่ะ การเสี่ยงโชคมันมาแบบมามาไปไปมาแบบกลางๆ คือมันไม่มาก แต่มันก็ไม่ได้ซะจนหมดตัวนะคะ พอเอาตัวรอดได้อยู่ แต่ถ้าจะหวังกำไรจากการเสี่ยงโชค คนปีเถาะปีนี้ยังไม่ work ค่ะ การงานจะเกิดปัญหาซ้ำๆซากๆ ทั้งงานเก่าและงานใหม่ ต้องไปคอยไล่แก้ปัญหา แม้แต่งานคนอื่นก็ต้องคอยไล่แก้ปัญหาให้เขาด้วย ทั้งๆที่ตัวเราไม่ได้เป็นคนทำส่วนใครก็ตามที่มองหางานหรือว่าไปสมัครงานอยู่ มีโอกาสจะได้รับการตอบรับ บริษัทจะเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าเป็นบริษัทต่างชาติ สำหรับใครที่กำลังคิดขยับขยายธุรกิจตั้งบริษัทใหม่ ขอให้ชะลอไปนิดนึง เพราะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ชงร่วมอยู่ ถ้าทำในช่วงนี้จะมีอุปสรรคในตอนเริ่มต้นจนอาจท้อได้ ขอให้เริ่มทำจากเล็กๆน้อยๆ แบบค่อยเป็นค่อยไป หรือพยายามอย่าเพิ่งไปโยกย้ายอะไร มีอะไรก็ทำไปก่อน แล้วจะได้รับผลดีมากๆเลยนะคะ ใครโสดอยู่จะต้องวุ่นวายในเรื่องของรักสามเศร้า คนที่คุณพูดคุยด้วยจะมีเจ้าของแล้ว หรือว่าตัวคุณเองยังเคลียร์ของเก่าไม่ขาด มันจะมีคนมาว่าคุณว่าคุณไปแย่งคนอื่นเขา หรืออยู่ดีๆก็พบว่าตัวเองเป็นกิ๊กคนอื่น ตรงนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยค่ะ มาถึงท่านที่เกิดปีชงร่วมนักษัตรถัดไปคือ ท่านที่เกิดปีมะเมียนะคะ ถือได้ว่าชงร่วมแต่ไม่ได้รุนแรงอะไรมาก โดยรวมในปี 66 ไม่ได้แย่สำหรับคนเกิดปีมะเมีย ถือว่าเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของการงานมีโอกาสได้รับตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่มันจะเป็นตำแหน่งแบบทุกข์ๆ จะต้องไปรับผิดชอบมาก แต่เหมือนตำแหน่งมันดีขึ้น บางคนเงินเดือนขึ้นเลยนะคะ หรือว่าเงินมันขึ้นเลย แต่ว่ามันจะมาแบบทุกข์ๆ มันจะมาแบบเหนื่อยๆ ทำให้ไม่มีเวลาส่วนตัว หรือตัวคุณเองอาจจะกลายเป็นคนไม่มีเวลาให้กับครอบครัว จนกลายเป็นปัญหาครอบครัวได้เลย เพราะฉะนั้นต้องจัดสรรเวลาแบ่งสรรปันส่วนให้ดีๆด้วยค่ะ การเงินถือว่าโอเค แต่มันเป็นการเงินที่มาแบบทุกข์ๆ เหนื่อย มันจะเป็นปีที่มีคนมาขอหยิบยืมการเงิน คุณจะหมุนเงินเยอะมากๆ แล้วก็จะเป็นเจ้าโปรเจกต์ ใช้เงินเก่ง จะเหนื่อยมากๆ จะค่อนข้างเครียดในเรื่องของบุตรหลานบริวาร เงินมา แต่ส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับคนใกล้ตัวคนรอบข้างนะคะ ในปี 66 จะมีโชคดีด้านการงาน การท่องเที่ยว ได้รับประทานอาหารที่มีชื่อเสียงของจังหวัด หรือของต่างประเทศด้วยค่ะ ใครโสดอยู่จะเป็นช่วงที่สดใสและก็มีความสุข จะได้รับมิตรภาพจากผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือด้านการเงิน ด้านความคิด ด้านสถานที่ แต่คู่ของคุณนั้นจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือพ่อร้างแม่ร้าง ผ่านการอยู่กินใช้ชีวิตคู่มาแล้ว เป็นลักษณะการอยู่ก่อนแต่ง ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้ว มีแฟนแล้วอยากแต่งงาน สามารถแต่งได้ในปีนี้ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ในเมื่อเป็นปีชงร่วมตามตำราบอกว่าไม่จำเป็นก็อย่าไปเดินทางไกล เพราะว่ามันจะมีอันตรายเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุลื่นล้ม คล้ายๆว่ารถมันจะเสียบ่อย แล้วก็จะมีอุปสรรคติดขัด เพราะฉะนั้นให้ใช้การติดต่อทางโทรศัพท์ ทางไลน์ ทางโซเชียล จะเป็นผลดีกับคุณมากกว่าการไปเจอตัว นั่นหมายความว่าในเรื่องของการติดต่อดีลงานประสานงานธุรกิจอะไรต่างๆไปเจอตัวอาจจะได้ผลน้อยกว่าการคุยกันทางโทรศัพท์แบบไม่เจอตัว นี่เป็นเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง มีโอกาสเป็นภูมิแพ้ มีโอกาสเป็นไข้ง่าย ติดโควิดก็ได้นะคะ ให้ควบคุมเรื่องอาหาร ต้องทานน้ำอุ่นๆแล้วจะเป็นผลดี เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทานน้ำเย็น หรือน้ำที่มันมีน้ำตาลมาก ชอบกินเค็ม ชอบกินหวาน ชอบกินเผ็ดจะทำให้สุขภาพตรงนี้ไม่ดี ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยค่ะ อย่าไว้วางใจบริวารแล้วจะเป็นมิตรกับตัวคุณเอง คุณจะใช้ให้เขาทำอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะทำด้วยความเต็มใจ แต่อย่าไปไว้ใจเรื่องของการเงินมาก เพราะบริวารอาจจะมีเกณฑ์จิกเงินคุณได้ รวมถึงลูกหลานตัวเองด้วย ต้องระวังจะมีการบิดพลิ้วเรื่องเงินเล็กๆน้อยๆ ตรวจสอบให้ดีๆค่ะ ช่วงนี้แนะนำว่าให้ทำบุญด้วยร่ม ตามวัดวาอารามหรือโรงเรียนต่างๆ จะทำให้ดวงชะตาดีมากๆ การแก้ปัญหาแบบดวงจีนก็คือ ให้หารูปฮกลกซิ่วติดไว้ที่บริเวณหน้าบ้าน เปิดประตูมาให้เจอตรงกับประตูทางเข้าตัวบ้านเลย จะส่งเสริมความเป็นมงคล ให้มีโชคลาภด้านการเงินนะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ปีชงร่วมปีสุดท้ายนั่นก็คือท่านที่เกิดในปีชวดค่ะ ปีชวดถือว่าชงแบบห่างๆนะคะ บอกว่าปี 66 เนี่ยเป็นจังหวะที่อาจจะรู้สึกเหนื่อย ท้อใจ ทำดีไม่ได้ดี แต่ต้องบอกว่าปีนี้บุญบารมีที่สั่งสมมากำลังจะเริ่มให้ผล สิ่งที่คาดหวังเอาไว้มาหลายๆปี มีโอกาสจะสำเร็จได้ในปีนี้ ชีวิตที่ผ่านมาอาจจะแย่ แต่ปีนี้คุณจะเอาตัวรอดได้ค่ะ เรื่องเงินเรื่องทองในปีนี้จะมีการใช้จ่ายคล่องตัว ไม่ขัดสน มีเหลือเก็บบ้างเล็กน้อยแต่ไม่มาก อาจจะมีรายได้เพิ่มมาจากงานใหม่ๆ หรือมีช่องทางใหม่ๆในการหาเงิน แต่มันจะไม่ได้มากมายอย่างที่หวัง อย่าไปลงทุนอะไรที่เขาเคลมว่าได้กำไรเร็ว อันนี้ห้ามเลยนะคะ เพราะมันจะเสียมากกว่าได้ ตรงนี้ต้องระวังค่ะ ในเรื่องเพื่อนฝูงจะได้คบหากับกัลยาณมิตรที่เป็นผู้ใหญ่ ให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือ แต่การช่วยเหลือนั้นจะมีแต่เรื่องยุ่งยากตามมาเช่น ถูกคนอื่นริษยา ถูกคนอื่นอิจฉา ตั้งตนเป็นศัตรู หรือเขาจะมองว่าคุณเป็นเด็กเส้น ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีอะไร ถ้าอย่าไปใส่ใจมันก็จบ มีผู้ใหญ่มาให้ความช่วยเหลือก็รีบรับเอาไว้ อย่าปฏิเสธ อย่าไปทำฟอร์ม เดี๋ยวมันจะอดซะก่อน คุณจะเจอญาติที่เป็นคนพาล จะทะเลาะกันด้วยเรื่องของการติฉินนินทาว่าร้าย ญาติพี่น้องที่ว่านี้จะเป็นญาติทางคนรักแฟน หรือว่าเพื่อนชายของคุณนั่นเองค่ะ ชีวิตของท่านจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่เกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ทำอะไรใหม่ๆมีเกณฑ์สำเร็จ แต่อย่าล่าช้านะคะ เพราะถ้าล่าช้าเนี่ยจะกลายเป็นถูกเลื่อนออกไป หรือว่าถูกหยุดเอาไว้ก่อนเลย ตรงนี้ต้องระมัดระวังค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะมีศัตรูอายุน้อยกว่า หรือว่ามีฐานะต่ำกว่ามาใส่ร้ายคุณ ทำให้รู้สึกไม่ดี จะถูกเด็กแย่งชิงในเรื่องของความรัก หรือเรื่องหน้าที่การงานอะไรบางอย่าง ตรงนี้ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องความรักยังไม่ค่อยแฮปปี้ค่ะ คบใครช่วงนี้ขอให้คบกันด้วยเรื่องของงาน หรืองานจะนำพาไปให้พบคนรู้ใจ แต่ก็ไม่มีอะไรหวือหวามาก แต่ถ้ามีคู่อยู่แล้ว มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตคู่นะคะ สุขภาพต้องระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกกระเพาะอาหาร เจ็บบริเวณหน้าอก เป็นไข้ ไม่สบายด้วยระบบทางเดินหายใจ ความเจ็บป่วยนี้จะทำให้พลาดผลประโยชน์บางอย่าง หรือไม่อย่างนั้นผลประโยชน์ที่เคยได้จะสูญเสียไปนะคะ มีเกณฑ์ว่าการงานจะรับผิดชอบมากขึ้น ถ้าตกงานจะได้งาน งานที่ต้องรับผิดชอบจะมีศัตรูคอยขัดขา ขัดขวาง คอยทำร้ายด้วยลิ้นและน้ำลาย ขอให้คุณทำบุญด้วยยาขมๆประเภทบรเพชรหรือฟ้าทลายโจร แล้วกรวดน้ำให้ศัตรูคนนั้นซะ มันจะแพ้ภัยคุณอย่างแน่นอนเลยค่ะ สิ่งที่ต้องขอเตือนระวังเอาไว้ก็คือ อย่าขยับขยายอะไรที่ใหญ่โตในปีนี้ แต่ถ้าขยับขยายในลักษณะเล็กๆ ค่อยๆใหญ่ อันนี้จะดีมากๆ ขีดเส้นใต้ไว้เลยว่า อย่าทำอะไรใหญ่โต แล้วชีวิตจะไม่เดือดร้อนนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดวิธีผ่อนหนักเป็นเบาสำหรับท่านที่เกิด 4 ปีชง ในปี 2566 นี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ